ระบบใหม่ EU ทำพิษ สนามบินแตก คิวยาว 90 นาที สวัสดีครับ ออฟ GoNoGuide อ่านสด เป็นเรื่องราวที่อยากมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับระบบ EES ระบบใหม่ในการเข้าออกยุโรป ซึ่ง ยุโรปหลอกเรา หมายถึงว่าหลอกในแง่ ตั้งแต่ต้นที่เสนอข่าวมาเนี่ยเขาก็พูดถึงแต่ระบบอัตโนมัติ สแกนนิ้วมือ auto gate ทำให้ผู้โดยสารทำเองเสร็จแล้วก็ออกไปได้เลย คือเขา ไม่ได้พูดถึงตม.เลย ไม่ได้บอกว่าไม่มี ปรากฏว่าพอเนี่ยแหละใกล้จะเปิดตัวปุ๊บโผล่มาตม.โผล่มาแค่ไม่กี่วันก่อนจะเริ่มเนี่ยโผล่มาแล้วก่อนหน้านี้ไม่พูดถึงเลยว่าสุดท้ายต้องเจอตม.นะ แล้วก็วันก่อนที่พูดไปก็จะตรวจเช็คเรื่องเงินด้วยครับก็มีคนเจอถาม ไม่ได้โหดอะไรมากหรอกแต่ว่าแล้วแต่คนที่มากกว่านะ ถ้าคนเพิ่งเข้าใหม่ก็เตรียมหลักฐานการเงินเอาไว้ครับก็คือจะเช็คเรื่องเงินแล้วตม.ว่างขึ้นด้วย เพราะว่าไม่ได้ต้องมาคีย์ข้อมูลให้เราแล้ว แล้วหลอกเรา <laughs> หลอกเราที่ไม่พูดถึงเรื่องตม.แต่ก็มีก็คือไม่ได้อัตโนมัติจริง ยังเพิ่มขั้นตอนมาอันนี้ครับก็คือเริ่มใช้ไปตั้งแต่ 12 ตุลาแล้วไม่เท้าความนะว่าคืออะไร แต่ว่าปัญหาเลย คิวยาวอ๋ออันนี้ต้อง เจอเกิดขึ้นที่สนามบินปรากประเทศเช็กเกีย Czech Republic คิวยาวเป็นชั่วโมงถึง 90 นาที เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ประกาศใช้ระบบนี้ 100% ก็คือมีตู้ด้วยตั้งแต่วันแรก นักท่องเที่ยวขาเข้าต้องรอคิวตรวจคนเข้าเมือง 1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง เนื่องจากความผิดพลาดในการจัดการระบบ เครื่องลงทะเบียน Kiosk ไม่ทำงาน แม้ว่าจะมีการติดตั้งเครื่องแล้ว แต่มีรายงานว่าเครื่องส่วนใหญ่ไม่เปิดใช้งาน ไม่ test ก่อนนะทำให้เจ้าหน้าที่ตม.ต้องรับหน้าที่เก็บข้อมูลไบโอเมตริกส์ด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ ขั้นตอนซ้ำซ้อนและช้าลง เจ้าหน้าที่ต้องทั้งตรวจพาสปอร์ต เก็บข้อมูล bio ส่งผลให้กระบวนการที่เคยเร็วกลายเป็นช้าต่อผู้โดยสาร1คนครับฉะนั้นใครจะเดินทางออกนะ ออกจากเช็คไปประเทศอื่นเนี่ยนะ ก็ต้องเผื่อเวลาไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง ก่อนเวลาขึ้นเครื่อง แต่ใครขาเข้าก็เผื่อเวลาว่าจะไปถึงจะออกจากสนามบินช้าลงเช่นเดียวกันครับ ก็คือช่วงแรกๆนี่แหละจะเป็นช่วงทดลองระบบที่มีปัญหา โปรดเตรียมใจรับมือกับความล่าช้าที่ตม.ทั้งขาเข้าและขาออก เผื่อเวลาของทุกอย่างให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ทำใจที่ไม่มีตาปั๊ม แล้วก็ทำใจที่ตม.ขาเข้าก็จะต้องถามว่าคุณพกเงินมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือโหดมากขึ้นแต่ในกรณีนี้ เขาวุ่นวายกับการตรวจพาสปอร์ตก็อาจจะมีเวลาน้อยลงครับ ต่อเวอร์ชันยาว